ตำรวจปลอมโทรไลน์หลอกประชาชนให้ไปติดต่อนู่นติดต่อนี่ หรือให้โอนเงินเป็นค่าดำเนินการใดๆ เป็นของปลอมทั้งสิ้น เพราะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงโรงพักตำรวจต่างๆทั่วประเทศ จะไม่มีการใช้วิธีการโทรไลน์ไปหาพี่น้องประชาชนเด็ดขาด เนื่องจากว่าไลน์นั้นสามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปได้ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสนได้ เพราะฉะนั้นตำรวจจะไม่มีการใช้ไลน์โทรไปหาพี่น้องประชาชนให้มาติดต่อหรือดำเนินการใดๆเด็ดขาด หากท่านได้รับโทรไลน์หรือว่าวิดีโอคอลและอ้างว่าเป็นตำรวจ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าท่านถูกหลอกเป็นตำรวจปลอม หลอกให้ท่านไปดำเนินการใดๆที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ท่าน รวมถึงหลอกให้ท่านโอนเงินเป็นค่าดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าปรับ หรือว่าค่าเอกสารใดๆในทางคดี เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด ตำรวจจริงต้องไปติดต่อและมีการแสดงตนอย่างชัดเจนว่าเป็นตำรวจสามารถตรวจสอบได้ว่ายศอะไรตำแหน่งอะไรอยู่โรงพักไหนเท่านั้น ถ้ามีลักษณะคลุมเครือและแอบอ้าง ท่านอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นตำรวจปลอม ซึ่งมาหลอกทำให้ท่านได้รับความเสียหาย หรือว่าเสียเงินเสียทองได้ครับ